10 อันดับดารา AV ทั้งสวย น่ารัก และเอวดี วันนี้มีมาฝากครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป่าบอสนิวดายนะฮะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการจัด 10 อันดับนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานนะครับผมครั้งที่ผมทำครั้งล่าสุดก็น่าจะเป็น 10 อันดับเกมครั้งนู้นนะฮะ ถือว่ายอดวิวก็ดีฮะยอดไลค์ก็พอมีนะฮะ แต่ dislike ก็เยอะเอาเรื่องอยู่เพราะว่าผมก็เข้าใจนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นทำคลิปไม่เป็นเลยนะฮะ แล้วก็คลิปนั้นทำออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ฮะ ไม่ดีเลยครับ นะวันนี้นะผมเราจะมาจัด 10 อันดับเกี่ยวกับดารา AV นะขวัญใจประชาชนอย่างผมเนี่ยนะครับผม ช่วงนี้ก็ผมจะมีข่าวการเมืองการชุมนุม ความรุนแรงการประท้วงหลาย ๆ อย่าง อาจจะทำให้เหล่าชายๆนะครับผมเครียดนะผม วันนี้เราก็ต้องมาปลดปล่อยกันบ้างนะฮะ ด้วยนางเอก AV เหล่านี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นคนที่ 10 กันก่อนเลยนะครับผม อันดับที่ 10 น้อง Eimi ครับผมฟูกาดะนะฮะสาวแว่นลีลาประกาศนางเอก AV ที่มีคนต้องเสียน้ำกับเธอไปหลายต่อหลายคนด้วยกันนะฮะ แต่เธอจะดูน่ารักมากครับผมเมื่อใส่แว่นนะครับผมใส่แว่นนี่ผมอยากทำร้ายตัวเองเลยนะฮะ ทำให้เราๆนี่ต้องกดค้นหากันเลยทีเดียวนะครับผมคนนี้ขอฝากไว้ในดวงใจกันด้วยนะครับสำหรับน้อง Eimi Fukada นะครับผม มาอันดับที่ 9 นะครับผมกับน้อง Yua Mikami นะครับผมนักร้องไอดอล SKE48 นะครับผมงานนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับผมเมื่ออดีตนักร้อง SKE นะฮะผันตัวเข้าสู่วงการ AV เปลี่ยนจากนักร้องไมโครโฟนหันหน้ามาร้องในวงการ AV นี่ก็ถือว่าโอ้โหสกุยกันเลยทีเดียวนะฮะ ถึงเวลาที่มือของพวกเราเนี่ยต้องเหนื่อยกันอีกแล้วนะครับ อันดับที่ 8 ครับผม น้องครับผม Ai Yuzuki นะฮะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม นักแสดง AV สดใสตัวเล็กนะฮะอุ้มง่ายนะฮะสัดส่วนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะเป็นไว้ไปดูกันเองนะครับผม แถมลีลานี่ไม่เป็นสองรองใครนะฮะถ้าได้ดูนะครั้งแรกจะติดใจแน่นอนเลยครับผม อันดับที่ 7 ทีซูโบมินะฮะ <laughs> ทีซูโบมินะเหมือนภาษาอีสานเลยเนาะอ่านว่าทีซูโบมินะฮะเจ้าหญิงโลลี่แห่งวงการสาวสวยใสน่ารักออกไม่หมวยหน่อยๆนะฮะเปิดตัวครั้งแรกก็เล่นเอาชายไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศญี่ปุ่นนะฮะแดนประดิบนะฮะต้องรอติดตามผลงานของเธอเลยนะฮะถึงหน้าอกจะเล็กแต่ลีลานี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม สมแล้วครับที่คำว่านมเล็กแล้วไงมีใจแล้วกันนะฮะ อันดับที่ 6 โทโมดะ อายากะนะฮะโทโมดะอายากะนี่ก็คนนี้ผมบอกเลยว่านะฮะโดนใจตั้งแต่แรกพบเลยฮะเป็นดารา AV แนวหน้าของวงการก็ได้เลยครับก็ว่าได้เลยนะเพราะอยู่ในวงการมานานถึง10 ปีนะฮะเต็มด้วยผลงานคุณภาพของเธอก็ออกมาแต่ผลงานของเธอก็ออกมาเรื่อยๆนะฮะ การแสดงของเธอทำออกมาได้เกินค่าตัวที่จ้างอีกนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับสำหรับโทโมดะอายากะนะฮะ อันดับที่5นะอันดับที่5แล้วนะครับผมที่สุการะนะฮะ ROE นะฮะ ขออ่านใหม่นะฮะทีสุการะ ROE นะครับผม อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าพิมพ์ค้นหานี้ไม่ผิดแน่นอนนะเพราะว่ามี ตัวอักษรให้อยู่นะฮะ เป็นนักร้องสาวไอดอลกราเวียนะฮะถ่ายแบบเซ็กซี่มานานนะครับ จนได้เดินเข้าสู่วงการ AV อย่างเต็มตัวนะฮะแถมเมื่อเธอเข้ามาเธอก็ทำผลงานออกมาได้ดีเลยทีเดียวฮะต่างจากดารา AV บางคนนะที่เรื่องแรกก็จะขัดขัดเขินๆหน่อยแต่ไม่ใช่กับเธอคนนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะแถมเธอยังมีหน้าอกกลมสวย จนต้องหาแว่นสามมิติอยากหาแว่นสามมิติมานั่งดูเลยนะฮะ อันดับที่4นะครับผมมิซูโมริ อากิระนะฮะสำหรับใครที่ชอบนะสาวแบบรอยสักแล้วนะฮะแบบมีรอยสักอยู่บนตัวสวยงามอะไรเงี้ยไม่ใช่ปลาหางนกยูงนะฮะผมแนะนำคนนี้เลยครับน่ารักครับผมรอยสักนี่สวยสวยนะฮะกระแสตอบรับของเธอนี่ พุ่งพราวมากเลยนะฮะหลังจากที่ได้ ปล่อย AV เรื่องแรกออกมานี่เสร็จกระแสตอบรับดีมากนะครับผมผลงานของเธอก็มีทั้งแบบคุณภาพทั้งนั้นเลยนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ อันดับที่3นะฮะโลล่า ทาสึคาวะนะฮะเป็นลูกครึ่งนางเอก AV ตัวเด่นเลยนะฮะดารา AV ฝรั่งตัวเล็กนะครับแถมยังเป็นลูกครึ่งอีกด้วยนะฮะที่มีความสวยความน่ารักในฉบับของเธอนะฮะผม ด้วยแบบหน้าอกนะฮะกลมหัวชมพูนะฮะ <laughs> ไม่ใช่หัวนิ้วโป้งเท้านะครับ <laughs> อย่าคิดลึกนะฮะ การแสดงของเธอก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับผมนี่ยกนิ้วให้เลยนะฮะ อันดับที่2ครับไอริโอกิตะนะฮะโอ้โหเธอคนนี้ฮะผมใครไม่รู้จักนะฮะถือว่าเชยนะฮะสำหรับผู้ช่ำชองในหนังญี่ปุ่นนะโอริ โอกิตะเนี่ยนะฮะเธอคนนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะฮะทั้งน่ารักนะผม แล้วก็หน้าอกที่สะบลือหึมขนาดนี้นะฮะ ครับผมได้ยินมาว่าครับเอฟมั้งนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผลงานของเธอนี่ก็ถูกใจหนุ่มๆทั้งในไทยและญี่ปุ่นอย่างเป็นอย่างมากเลยนะฮะจัดว่าแจ่มเลยทีเดียวนะฮะผมฝากด้วยครับกับอลิโอกิตะครับ
ก็มาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับผมอันดับที่ 1 ก็คืออารีนาฮาชิโมโตะนะครับผมได้ชื่อว่าเป็นดารา AV ที่มีเลี้ยวขาสวยที่สุดนะฮะแล้วเธอเนี่ยเริ่มเข้าวงการด้วยการเป็นกราเวียไอดอลนะครับผมสงสัยไหมครับว่ากราเวียไอดอลคืออะไรกราเวียไอดอลนี่ก็เป็นกลุ่มนางแบบถ่ายชุดว่ายน้ำลงนิตยสารนะฮะ เปิดตัวผลงานเรื่องแรกเมื่อปีคริสตศักราช 2016 นะฮะ ก็ถ้าตอนนี้ 2020 ก็เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ ส่วนผลงานการแสดงของเธอนี่ก็ยอดเยี่ยมนะฮะกระเทียมเจียวเลยนะฮะ เธอเคยได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมของ DMM Award 2018 นะฮะถือเป็นรางวัลออสการ์ของวงการ AV เลยนะฮะ ก็จบกันแล้วสำหรับ 10 อันดับดารา AV น่ารักน่ารักสวยๆนะฮะ ชื่นชอบคนไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ใครที่อยากให้ผมทำ10 อันดับอะไรนะฮะ ก็คอมเมนต์มานะครับผม คลิปนี้ผมขอแค่ 3 ไลค์พอครับ เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ 3 ไลค์พอครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ